สวัสดีค่ะ เจ้กร ลำเพลิน OFFICIAL กลับมาแล้วค่ะ มื้อนั้นก็สามข้าวดำนาเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็วางกับปูมันค่ะ เพราะว่าน้ำท่วม เพราะว่าน้ำท่วมอ้อยแล้วค่ะ เลยออกมาเบิ่งนาค่ะ ฝนตกแฮง มื้อนี้ก็เลยว่างอยู่ค่ะ เพราะว่าฝนตกแฮง เพราะว่าเบิ่งน้ำดูค่ะ แม่ ข้าวท่วมเบิด นี่พี่น้องเอ้ย ไหลคักไหลแน่ น้ำก็เลย เพราะว่าน้ำท่วมอ้อยแล้ว เพราะว่า พูดอะไร โอ้ พี่น้อง น้ำท่วมข้าวข่อยเบิดแล้ว สามไว้มื้อดำมื้อวาน มื้อก่อนไฮ่ใหญ่พู้นล่ะ ท่วมเบิดแล้ว ใครอยู่ไฮ่นี่ น้ำมีอยู่นี่ บ่ได้ท่วมบ่ได้ เบิ่งน้ำท่วมอ้อยแล้วค่ะ ตกคักตกแน่ ฝนก็เลย พู้นล่ะ ท่วมอ้อย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เลยนะคะ ดันๆ ซอยมันฮอด 3-4 หมื่นค่ะ คิดฮอดคิดถึงคือเก่าล่ะ แฟนคลับ FC ค่ะ มองดู ท่วมข้าวท่วมสาเบิดแล้ว เนี่ย สาใหญ่นี่ขุดไว้มาก็เต็มแล้วพุ้นล่ะ พ่อพี่น้องเอ้ย นาท่วมไปเบิด ข้าวงามๆ อันนี้ก็ดำไว้เรียบร้อยแล้วบัดนี้ค่ะ นี่ไฮ่ใหญ่นี่ค่ะ น้ำเสียมาท่วมมั้งเนาะค่ะ โอ้ย เสียดายเลยบัดนี้ เห็นเลยบ่เห็นฮอดต้นข้าวพ่อพี่น้องเอ้ย กำลังงาม น้ำท่วมเลยค่ะ ตอนพุ้นล่ะ ไหลรัวๆ อยู่พุ้นล่ะ จะเหลือแต่ไฮ่นี่ล่ะบาดนี้ นี่ไฮ่นี่ก็มีน้ำอยู่ บาดไฮ่ใหญ่นี่ติ พุ้นล่ะ น้ำท่วมไปเบิดครับพุ้นล่ะ เอาไปเห็นฮอดปลายข้าว ดำใหม่ๆ เต็มไฮ่ กำลังเขียวค่ะพุ้นล่ะ ท่วมไปเบิดแล้ว อันนี้ท่วมเป็นสองฝั่งเลยน้ำค่ะ พุ้นล่ะ ท่วมฮอดข้าวงามทุกไฮ่ค่ะ เพราะว่าน้ำท่วมไหลมาท่วมหมดเลย เป็นสางเลยค่ะนี่ ท่วมคักท่วมแน่ แม่มันก็ตกโลกแล้วค่ะ ก็จะได้มาถอนมันอีกวันนี้ เมื่อวานก็ถอนมันค่ะ เมื่อวานถอนมันนี่ นี่อ้อยก็ท่วมแล้ว น้ำ ตกคักโพด อ้อยก็น้ำท่วมหมดเลย สานี่ก็ท่วมค่ะ ฟังทางนี้สานี่ก็ท่วม ขาดไปแล้ว เพราะไหลลงมาเรื่อยๆ เผื่อน้ำ เอาขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ อีกว่าที่เรียนกับฮอดเปิดฤดูกาลแล้วค่ะ ขอบใจกับเอฟซีรักและคิดถึงทุกคนนะคะ ให้สุขภาพแข็งแรงเลยค่ะเด้อ พวกเมื่อวานกู้มันบางนั้นออกแล้วค่ะ เพราะว่าน้ำ กู้มันออกพอดีค่ะ เบิ่งดูน้ำไหลรัวๆๆ พุ้นล่ะ คูขาดหมดแล้ว น้ำมาคักมาแน่ เลยๆ ค่ะ พวกไหลเลยๆๆ ออกมาจากป่ามันหมดแล้วค่ะ เมื่อวานกู้มันทั้งนั้นค่ะ ท่วมข้าวท่วมอ้อยเบิดพุ้นล่ะ ตกแฮงเบิดคืนค่ะ ให้ภาพเขาน้ำ จะได้กู้มันละมื้ออื่น กู้มันออก เพราะน้ำตกโลก ท่วมคักท่วมแน่ท่วมข้าว มันก็จะได้ถอนออกซะบัดนี้ ตกโลก ว่าถอนออกฝ่ายหนึ่งแล้วค่ะ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์แล้วนะคะ ฝันดีค่ะ ฝันดี สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ แฟนคลับ FC เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ